สะอ่อนหลายสะอ่อนปาดปาดนี่จุ่ม
เบิ่งหมูนี่แหม
งามค่ะงามเนี่ย
ลากลาก
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
นี่อีกตัว
นี่
นี่เด้
เอา
ปาดมาบานงามแท้ ปาดแข็ง
โอ้ยมีแต่ขาสีชมพูเนาะสาวแหนม
ปาด
แต่ละดอกสีชมพูทั้งนั้น
งามมากเลย
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้มาพ้อกันในวันที่ยี่สิบเก้า
กรกฎาคม
ปีหกเจ็ดเด้อพี่น้อง
พี่น้องหมาละค่ะพี่น้อง
แม่นบ่
อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมมื้อนี้มากับไผแน่เฮา
อู้น่ะสามสาว
สามสาวไผแน่
พี่วันนะคะ วันยานว่าได้สวัสดีนะพี่น้อง
พี่วรรณภาแล้วก็แม่น้องขวัญแล้วก็สาวเปียวด้วยพี่น้อง
ค่ะหนุ่มอีสานบ้านเฮาวรรณภาพาลุยแล้วก็กอบสายลุย
ครับผมเอาหมานน้ำกันเลยพี่น้องมามามาสาวจะแหลมพี่น้อง
แล้วมาหมาน้ำกันเด้อ
โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
สะอ่อนหลายสะอ่อนปาดมาสะอ่อนน้ำกันเด้อสามสาวนั่นมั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 น
กระตาบ่ได้ห้องเลยพี่น้อง
บ่ได้ห้องตาเลยตื่นเต้นหลายพอ
เก็บเก็บหมูนี่ก่อนจังหาห้อง
แม่นค่ะ
โอ้ย
ปาดงามคักเนาะ
พอได้แล้วนี่นี่เบิ่งนี้
ปาดนี่จุ่ม
เบิ่งหมูนี่แหม
เปียวก็ซาสิคมสาวเปียวสาวเปียวคุบหนูค่ะพี่น้อง
มันเป็นยังดอกคุบหนูซื้อ
หนูแล่นไปแล้วคุณน่ะงามเนาะบ่าวตัวเนาะ
อุ้ยปวดหัวเลยพี่น้อง
อึบพี่พี่พี่บ่าวต้น
ไหนนี่นี่เอาดินี่นี่
บ่าวต้นไปเอามาแต่ผุนเด้
ไหน
พุ่นน่ะ
โอ้ยหลาย
บ่าวต้นไม่เห็นน่ะ
เห็นอยู่
นี่พุ่นเอานี่ก่อน
ไปก่อน เอานี่ก่อน
เสียดายแท้บ่าวต้น
หัก
ส่วนเห็ดหักพี่น้อง
โอ้แม่นหักเองนี่นี่สาวเล่มมีหวานล่ะนี่ไม่หวานล่ะแม่
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
นี่โอ้ยพี่น้องของหวานกับแม่นเพิ่นนี่ล่ะ
ใส่ถุงมือแม่เห็ดให้แน่อันนี้ให้แน่สิแม่เออนั่นล่ะอันนั้นเอาไว้ซั่นน่ะเพียวตอนนั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ก้อนเอานี่ก้อนเอาขึ้นไปนี่ก้อน
พอดอกนั้นน้อยอยู่บ่เอา
น้อยอยู่คนนี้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 
ป้าดดูนะพี่น้องปวดนะ
อืม
งามค่ะงามนี่
เอาใส่แล้วนะ
เอานี่ก่อนบ่
มอไอ้ผู้แล้ว
อืมพุ่นน่ะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ป้านี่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 บ้าต้นนี่
เอาไป โอ้โห อืม โอ้โห
ว้าพี่น้อง อืม
สาม
มาพี่มาพี่มาพี่บาต้นมาพี่ พูนได้จุ่มหนึ่งมาต้น
โอ้ เออเดี๋ยวฉันขึ้นไปพุ่น
นี่
โอ้
มาข้างนี้มาข้างพี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออคนมาสิล่ะมองเก้าห้องน่ะ
โอ้โห
โอ้
มันบ่มี
อืม
คุณน่ะพี่หนุ่มมาแล้วคุณ พากันยมยามยมยามกันอยู่
ตีนักเรียนหน่อยเห็นไหม
เดินใหญ่ครับพี่น้องวันนี้
เดินใหญ่ค่ะ
นี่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 
อืม
พี่น้องมือนี้สาวจันแรมมีกำลังใจหลายหลายค่ะพี่น้อง คุณน่ะกำลังใจของสาวจันแรม
หลากหลาย
เต็มเลยระวังเด้อบ่าวตุ่นเด้อ
เออเห็นอยู่
ว้าว
นั่นนั่นจังซั่นเดี๋ยวจักไผสิระวังเด้อพี่น้อง
เก็บให้ดีเก็บให้ดี หัวเข้าคอย
โอ้ยยังสองคนที่สามเนี่ยมัน
เอาสองคุณบ่
นั่นดิ
หญ้าอันนี้ก็ได้พี่น้องบาดมือคนเร็วค่ะ
โอ้ยเต็มตาแท้พี่น้องหมู่เดียว อืม โอ้ยหน้าบาดตื่น
นั่น <laughs> หญ้าบาดซื่อๆก็ตื่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัดเรื่อง โอ้ยพี่น้องนั่น ดีเอาเอาเอา
คืองามแต่บ่ต้น งามค่ะงามเนี่ย
ลากลาก
อุ้ย
อย่ามัน
อืม อีกอีกอันอยู่
เดี๋ยวนะน้อง
ป๊าดนี่ไหม
โอ้
จะพาของของ
โอ้โห
เนี่ยจู่ๆมาแล้วเด้อมือนี่
ของแท้มาแล้วพี่น้องหมู่เดียวกลับบ้านได้
ของแท้
แต่
เมียนอยู่บ่
แต่เราบ่กลับ
<laughs> แต่เขาประกลับเด้อพี่น้อง
พี่น้อง อุ้ย
อืม
เดี๋ยว
นี่อีกดอก
นี่
นี่เด้อ
เอา อืมสาวเปียวยืนเฝ้าอยู่นะพี่น้อง
อ่อนซ้อนค่ะ
สาวเปียวมาเป็นกำลังใจอยู่ไกลค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวล่ะบุญาอีกนะ
บูใหญ่กันนะพี่น้อง
โอ้ย
หญ้านี่บาดมือคน
ยาบาดเบ้าต้นเลยพี่น้อง ขนาดมีถุงมือกับบาดมองบ่มีถุงมือนั่นแหละ
เป็นเจ้าของมัน
หน่อยอยู่นี่
เออเป็นเจ้าของ
โอ้ยนี่นี่
คนนี้แบ่งกันเนาะทีมงานคนหูจักเลย
อืม ปอตัวระวังเด้อนะ
อืมเออเอาไว้หันละเพิ่นบ่ทันไง เอาจะแหลมเราระวังไปหยัง
โอ้ยจากพี่น้องเอ้ย
ระวังกระตาแหม คนบ่เป็นหยัง
<laughs> มันเป็นห่วงคน
เฮ้ยห่วงกระตาได้ได้ได้ นี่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 
ไปสู่นี่
โอ้โห
งูนี่หน่อยอยู่พี่น้อง
เอาเอาเอาแต่อัน
เอาเอาอันที่มันแดงๆเนาะพี่น้องเนาะ
เหยียบเนี่ย
หวานหอมกรอบอร่อยเลยพี่น้อง
โอ้ย
ลวกกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
มันบานเพิ่นเด้อพี่น้อง
แซ่บ โอ้แดดออกแล้วเนี่ยบังเลยเด้ พี่น้องสี่เหลี่ยมตานี่
เขาก็ให้พี่วันมาบังเป็นหยัง พี่วันก็เป็นท่านผู้ชมเขาอยู่เทิงนั้น
อืม
อยากเบิ้งเลยเนี่ยนี่เห็ดงาม
พี่วันนะพะ
ห้ามเหยียบนะนักเรียนหยุดนะนักเรียนหยุด
คุณครูนั่นแหละอยู่
ดีๆแล้วนี่เนี่ยดอกดอกหนึ่งนะเด็ดเอาดีๆนะ
พี่น้อง
เอาเอา
เห็นไหม
เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่
เหยียบเด้อน่ะนะพุ่นพุ่น
นี่นี่ตามเล่ม
ขอบายหน่อยนะ
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ดอก
เห็นอยู่
ตาเนาะ
โอ้ยกับบนยืนบ่ได้เนาะ
มาตรงก็อยากจับน้ำอยู่เด้ พี่วันนภามาบังแดดให้แล้วพี่น้อง โอ้ยสี่ บ่ได้ ว่ามันสามสี่ค่ะครับตัวนี้พี่น้อง
เบาดอกเนาะนี่เนาะ
โอ้ย
เอายังไงซะ โอ้
บักหินฟง
บอกหินฟองมาถึงรุดพอดีพี่น้อง
หินไหลใส่
แม่นค่ะ หินไหลใส่
นั่นพี่น้องเบิ่งหันอุ้ยหมูเดียวแหม เก็บเต็มตาเนาะท่านนี่แหลม
ป๊า ดเก็บเต็มตาค่ะพี่น้อง เลี้ยงเลยพี่น้อง
ไหน
เอากลางถนนเลยเนาะว่าตัวเนาะ
นี่ดอกนี่ อุ้ยกลางถนน
เหมือนคนเที่ยวยางไปยางมาอยู่
ครับผม ตาเพิ่นบ่อยู่ถนนพี่น้อง
พระเจ้า ไปหาตะโฮมเฮ็ดแดง
ตา ตาอยู่ข้างถนนคนก็เลยบ่เห็นอยู่กลางถนน
พระเจ้าลงรูปเบิด
เดี๋ยวเราตามแล้ว
พี่ว่าต้น
จะดอกบ้างครับ ดอกเดียวบ่ พี่น้องขออนุญาตเก็บคนเดียวพี่น้องอุ้ย นี่ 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 เบิ้ง พุ่น พี่น้องเอ้ย เอ้ย
ปาดมาบานงามแท้ ดอกใดก็งามนะพี่น้องเนาะ
หมดได้สาวจะแล้วมัน
ไม่สวน
โอ้ยพี่น้องมึงสามดอกนั่น
อุ้ย
อะไร
นี่ยังระบาดต้น
โอ้ยแมงแคง
<laughs> ตื่นเลย
เห็นหรือยังสาวเนี่ยเอาบังก่อนบังก่อน
เดี๋ยวบ้าต้น ปาดขานี่งามงามพี่น้องเว้ย
โอ้ยขาสีแชมพูเลยบ่สาวจะแล้ว
ซัมพูเออซัมพู
นี่ว่าไปอีกละ
ซัมพู
สีแชมพูเลยบ่ นี่เลยขาอะไร
เห็นเห็น เห็นเห็นเห็นหลายหลายก็บอกว่าถือ
ข้างลมมีจักดอกครับ
เห็นดอก
เห็นไหม
ป้า ดจูม
สีแชมพูแล้ว
คุณนะ
โอ้ยมีแต่ขาสีชมพูเนาะสาวเนี่ย
ป้าด
แต่ละดอกสีชมพูทั้งนั้น
งามมากเลย
นะ โอ้โห
พุ่นพุ่น
ไหนล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ตายแล้ว
ว่าต้น มันมีสองอันสองดอก แดงค่ะแดงค่ะพี่น้อง
เนี่ยยิ่งครึ่งได้บอกสาวเนี่ย
แดงซ้ำๆเนาะก็
โอ้ย นั่นน่ะดอกหนึ่ง เห็นบอกตอนนี้ พูด
แล้ว
พูด อืมทาง เห็นไหมตอนนี้มาไม่ครับ
ก็เห็นเห็นแต่อยู่ที่
ไต่ไปไหม นั่น
โอ้ยมันบ่แดงเนาะตอนนี้นี่นี่ดิ
เอ๊ะ
นี่แดงนี่
อืม
มันดึงขึ้นโอ้ยมันน้อยอยู่
เบา
ป้าดพี่น้อง บ่แม่นนี่หน่อยเนาะ
อืม
ดอกน้อย
อันนี้
ป้าดดอก
แดง
แดงจึงคืนเลย
อีกอีกตาจะแล้วมา
ป้าดแดง แดงซ้ำ
จึงคืนด้วย
จึงคืนเลย
ดอก เปิดมีเท่าใด
อูอยู่อายะอยู่ เนาะ
สามตัวนั้นเท่านี้
พุ่นจูมเพิ่นเนาะว่าต้นคือเลี้ยงขึ้นไปพุ่นเด้อพี่น้อง
ขายาว
โอ้มาขายาวแท้ ดินเพิ่นนั่นรวมพุ่นนะ ป๊าด ลุก ไม่พี่น้องเบิ่ง ขายังไม่ยาวขายาวนี่
เห็ดขายาวพี่น้อง
เออ
นี่ทีมเสื้อเพิ่น แล้วทางนี้
นี่ใกล้ๆแม่
นี่ล่ะ
นี่ เธอคนก็มีดิ พี่พี่พี่ เห็นนะ
เห็นอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ้ซ้ำซ้ำ
โอ้ยคุณทางเทิงคุณสองดอก สองสามดอก เอา สองดอก
บอก หาชมพู่อองตองพี่น้อง
ถึงเวลาสิลงดอยแล้วพี่น้อง
ครับผมครับแล้วเนาะป้าต้น
พา ครับผมพากันยืนเลี้ยงแถวซ้ายไล่พี่น้อง
แม่นครับที่ร้อยเอ็ด
เพื่อ จะอันเสนอเห็ดเป็นว่าพี่หนุ่ม
ตาได้ดี
<laughs> เอา
เห็ดแดง
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
พี่สวงว่าเสียวกระตาได้ดี
มื้อนี้มานำเสนอเห็ดแดงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของเป็นเป็นของไผ่ตาจันแหลม
โอ้ยของสาวจะเลี้ยง
บ่ของต้นตะลุยอันสาวจันแหลมเด้อพี่น้องสองคู่กันอันนี้คู่กันนี่ของไผ่
โอ้แม่นอันนี้ของพี่นุ่มอีสานบ้านเฮาก็แม่น้องขวัญค่ะ
ของพี่หนุ่ม อันนี้ ปาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งกระตาเบิ่ง
ตาใหญ่ก็มู่พี่น้องบ้าน
นี่นี่นี่เพิ่นได้ถุงหนึง
เห็ดนาเลย
เห็ด เห็ด
โอ
บานพร้อม
หน้าหม่อยเห็ดหน้าแห้ล่
ยพี่น้องอันนี้ของผู้ใดเพิ่น
สาวเปียว
ของสาวปิวสองถุง
เพิ่นสายเดียวพี่น้องนี่
กอบสายลุย
กับบ้าวกอบอยู่บ้าน
เขาก็เพิ่นลุยอยู่บ้านเด้อพี่น้อง <laughs> นี่สาวเปียวมันลุยผู้เดียว
พี่ของพี่วรรณภาพาลุยค่ะพี่น้องกับ
โอ้ยของพี่วันคือเอาขาวเนาะเห็ดขาวดิแม่นเห็ดแดงนี่พี่น้องนี่
พี่สวงเนาะ เอาเพิ่นได้
ข้างล่างบางงามเด้ไปหอดกระงุ้มลงจังสิงาม
เพิ่นได้สองถุงเลยพี่น้องเพิ่นเอาหลายก็หมู่การไม่
โอ้เพิ่นได้หลาย ได้หลายอีหลีพี่น้องพุ่น
แมน
ไปเบิ่งทั้งนะไปเบิ่งทั้งนั้นเลยบ่
กระตาเอ็นถุงอีกได้พี่น้อง
แมนแมน
งามๆเด้เนี่ย เพิ่นเอาไปแกง
ครับผม มาที่นี่ก็สิถึงเวลาพากันลงดอยแล้วพี่น้อง
แม่นครับได้เวลาแล้วครับผม
ครับผมได้เวลาแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ตาม
<laughs> เอาจังไดถาพ่อกันคลิปหน้าคลิปนี้ทุกๆช่องที่รักกันลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่นครับสวัสดีครับรักเฮ็ดกัน
สวัสดีค่ะ
ไว้เอาเด้อกระตายงามๆนี่
ที่รักเฮ็ดกันเด้อ